วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาพใหญ่ที่เหนือกว่าแค่การกระทบกระทั่งตามแนวชายแดน แต่เป็นมหากาพย์การเมืองระดับโลกที่กำลังจะตัดสินอนาคตของเพื่อนบ้านเรา และแน่นอนว่ามันกระทบกับประเทศไทยโดยตรง ขอเตือนไว้ก่อนนะว่าเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้ คือการรวมกันของเบาะแสจากหลายแหล่งข่าวระดับโลก ทั้งสื่อตะวันตกองค์กรสิทธิมนุษยชนและการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ ที่กำลังชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่า ตระกูลฮุนที่ครองอำนาจมาเกือบ สี่สิบ ปีกำลังจะถึงจุดจบแบบไม่คาดฝัน ส่วนที่หนึ่ง แผนการจุดไฟชายแดน ที่พลิกมาเผาตัวเอง พี่น้องครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังจะเปิดโปงนี้ ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดมันเริ่มจากแผนการที่ถูกวางไว้ของสมเด็จฮุนเซนเอง เราได้รายงานไปแล้วในครั้งก่อนนะว่า สถานการณ์ชายแดนที่ระอุขึ้นมาทั้งบริเวณช่องอานม้าและปราสาทตาเมือนธมนั้นไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญแต่มันคือบทละครที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้าโดยผู้กำกับคนเดียวนั่นคือฮุนเซนเพื่อหวังใช้ความตึงเครียดนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อยึดคืนพื้นที่ข้อพิพาท สิบถึงสิบเอ็ด จุดที่เขารู้สึกว่าเสียไป หนึ่งจุดหนึ่ง กับดักที่ถูกสร้างขึ้นยิงก่อนเพื่อกล่าวโทษไทย นักวิเคราะห์ชี้ว่ากลยุทธ์คือการให้ฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้ยิงก่อน จากนั้นก็ใช้จังหวะที่สถานการณ์สงบลง ถ่ายภาพไว้เพื่อเก็บหลักฐานและนำหลักฐานเหล่านั้นไปกล่าวโทษว่าประเทศไทยเป็นฝ่ายก่อเหตุ เพื่อสร้างความชอบธรรมให้แก่การรุกรบที่จะตามมา มันคือกลยุทธ์ ทุ่มกำลังเต็มที่ที่หวังจะรุกรบจบเร็ว และนำชัยชนะทางการทหารที่ถูกสร้างขึ้นนี้ไปโม้กับประชาชนก่อนการเลือกตั้ง หนึ่งจุดสอง ความพ่ายแพ้ในสงครามข่าวสารระดับโลก แต่สิ่งที่ตระกูลฮุนประเมินพลาดอย่างมหันต์คือ สนามรบแห่งข้อมูลข่าวสารครับ ในอดีตรัฐบาลกัมพูชาสามารถควบคุมและป้อนข่าวสารด้านเดียวผ่านสื่อภายในประเทศได้ แต่ในเวทีโลกยุคโซเชียลการทำเช่นนั้นไม่สามารถทำได้อีกต่อไป สื่อตะวันตกและสื่อระดับโลกมองเห็นความพยายามในการสร้างข้อมูลเท็จนี้อย่างชัดเจน สื่ออย่าง The Diplomat ถึงกับเขียนบทความวิเคราะห์เลยว่า ตระกูลฮุนแพ้ภัยตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาแพ้สงครามข่าวสารแบบไม่มีชิ้นดี สาเหตุหลักที่พวกเขาแพ้คือ ทำลายสื่อตัวเอง รัฐบาลฮุนได้ทำลายสื่ออิสระในประเทศมาอย่างเป็นระบบพอเกิดเรื่องใหญ่ที่ต้องชี้แจงกับชาวโลก พวกเขาจึงไม่มีกระบอกเสียงที่น่าเชื่อถือเหลืออยู่เลย ความโปร่งใสของไทย ในทางกลับกันฝ่ายไทยเลือกเส้นทางของความโปร่งใส พาคณะทูตานุทูตจากกว่า ยี่สิบสาม ประเทศไปดูความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเป้าหมายพลเรือน ทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลปั๊มน้ำมันภาพที่ออกมาสู่สายตาโลกจึงชัดเจนมากว่า ไทยคือผู้ถูกกระทำ การปะทะชายแดนครั้งนี้จึงกลายเป็นเวทีตรวจสอบระดับนานาชาติ ที่ตระกูลฮุนถูกบังคับให้ขึ้นไปแสดงธาตุแท้ให้โลกเห็นความอ่อนแอความก้าวร้าวและความไม่เป็นมืออาชีพจึงถูกแฉออกมาหมดเปลือกและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้มหาอำนาจตัดสินใจว่าพอแล้วสำหรับตระกูลนี้ ส่วนที่สอง The Double Checkmate มหาอำนาจสองขั้วพร้อมใจเช็คบิล พี่น้องครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับระบอบเผด็จการไม่ใช่ศัตรูภายนอก แต่คือการที่มหาอำนาจผู้ค้ำจุนพร้อมใจกันหันหลังให้ และนี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับตระกูลฮุน มันคือการคีบสองด้านที่ไม่มีทางหนีรอด สองจุดหนึ่ง พญาอินทรีสหรัฐอเมริกาผู้หมดความอดทน ฝั่งสหรัฐอเมริกาหรือพญาอินทรีนั้นเอือมระอาต่อระบอบฮุนมานานแล้ว องค์กรสิทธิมนุษยชนระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Human Rights Watch หรือ Amnesty International ออกรายงานถล่มแทบจะรายเดือนว่ารัฐบาลฮุนมาเน็ตไม่ต่างจากพ่อ ยังคงเดินหน้าปราบปรามผู้เห็นต่างและปิดปากสื่ออย่างต่อเนื่อง แต่ที่ทำให้สหรัฐอเมริกาตัดสินใจต้องลงดาบ คือการเปิดโปงที่น่าตกใจที่สุด รายงานล่าสุดของ Amnesty International ระบุอย่างชัดเจนว่ากัมพูชากลายเป็นแหล่งของทาสยุคใหม่ เป็นศูนย์กลางการค้ามนุษย์และการทรมานในศูนย์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ขนาดใหญ่กว่า ห้าสิบ แห่งซึ่งดำเนินการโดยรัฐบาลรู้เห็นเป็นใจ นี่ไม่ใช่แค่รัฐบาลเผด็จการแต่คือรัฐที่สนับสนุนองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ และสิ่งที่เด็ดขาดที่สุดคือแผนการที่ถูกวางรอไว้แล้ว Heritage Foundation ซึ่งเปรียบเสมือนคลังสมองของโดนัลด์ ทรัมป์ได้เขียน แผนจัดการกัมพูชา ไว้เป็นฉากๆ พวกเขาเสนอให้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาใช้มาตรการคว่ำบาตรและสั่งห้ามออกวีซ่ากับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการบ่อนทำลายประชาธิปไตยในกัมพูชา นี่คือแผนปฏิบัติการที่รอแค่ทรัมป์กลับมาก็พร้อมจะหยิบมาใช้ทันที สองจุดสอง พญามังกร จีน เพื่อนทรยศที่แทงข้างหลัง ทีนี้มาดูฝั่งพญามังกรอย่างจีนที่ใครๆก็คิดว่าเป็น backup ที่ไว้วางใจได้ของตระกูลฮุนกันบ้าง เดิมทีจีนกับกัมพูชาต่างประกาศ มิตรภาพเหล็กไหล กันอยู่ตลอดเวลาแต่เบื้องหลังมันคนละเรื่องเลยครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อฮุน มาเน็ตพยายาม เล่นไพ่สองหน้า แอบไปเจรจากับอเมริกาเพื่อคานอำนาจจีน ในเกมของจีนนี่คือการหักหลังที่ยอมรับไม่ได้ จีนต้องการลูกน้องที่ภักดีไม่ใช่คนที่พร้อมจะเปลี่ยนข้างได้ทุกเมื่อ จีนจึงเริ่มเดินเกมทันทีครับพี่น้อง ต้องทำความเข้าใจก่อนนะว่าในกัมพูชามีขั้วอำนาจใหญ่ในกองทัพอีกขั้ว คือตระกูลเตี่ยของอดีตรัฐมนตรีกลาโหมเตียบันและสัญญาณที่จีนส่งออกมานั้นชัดเจนราวฟ้าผ่า เอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชานายหวังเหวินถียอรอกลับไปปรากฏตัวร่วมพิธีและตรวจการที่ฐานทัพเรือเรียม เคียงข้างกับเตียบันที่เกษียณไปแล้ว ลองนึกภาพตามนะครับ มันเหมือนประธานบริษัทใหญ่ไม่คุยกับ ซี อี โอ คนปัจจุบันแต่กลับไปถ่ายรูปสนิทสนมกับอดีตรอง ซี อี โอ ที่เป็นคู่แข่ง นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่าจีนกำลังเดิมพันกับม้าตัวใหม่และทิ้งตระกูลฮุนให้โดดเดี่ยว โครงการใหญ่ๆที่จีนลงทุนไม่ว่าจะเป็นสนามบินนานาชาติเตโช จึงไม่ใช่ของขวัญครับแต่มันคือสัญญาหนี้และการปักหมุดยึดทรัพย์สินสำคัญของประเทศไว้รอสำหรับยุคหลังตระกูลฮุนนั่นเอง ส่วนที่สาม ความเน่าเฟะจากภายในและตะปูตัวสุดท้ายที่ตอกฝาโลง เมื่อแรงบีบจากภายนอกหนักหนาสาหัสขนาดนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการเน่าจากข้างในที่ไม่อาจปกปิดได้อีกต่อไป สามจุดหนึ่ง หนูหนีเรือล่ม ชนชั้นนำซื้อพาสปอร์ต สัญญาณแรกที่ชัดที่สุดคือการหนีของชนชั้นนำสื่ออย่างรอยเตอร์ได้ขุดคุ้ยมาพบข่าวฉาวว่ามีคนในตระกูลฮุนและรัฐมนตรีระดับสูงหลายคนแอบไป ซื้อสัญชาติไซปรัสเตรียมไว้ทั้งครอบครัว สมรังสีอดีตผู้นำฝ่ายค้านพูดได้เจ็บแสบมากครับเขาบอกว่าการซื้อพาสปอร์ตต่างประเทศแบบนี้แสดงให้เห็นว่าฮุนเซนรู้ดีว่าระบอบของเขากำลังจะถึงจุดจบและตัวเขาและครอบครัวกำลังเตรียมที่จะหนีออกไปหาที่ปลอดภัยในต่างประเทศ นี่คืออาการของหนูที่รู้ว่าเรือกำลังจะล่ม พวกเขากำลังหาทางหนีตายและเตรียมขนเงินที่โกงไปใช้ชีวิตสบาย ทิ้งให้ประชาชนรับกรรม สามจุดสอง ประชาชนตื่นรู้ การปฏิวัติโซเชียล เมื่อชนชั้นนำคิดจะหนีประชาชนก็เริ่ม ตื่นรู้ครับ กระแสในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาเปลี่ยนทิศทางอย่างน่าตกใจ จากที่เคยเต็มไปด้วยข้อความด่าทอชาติไทย ตอนนี้กลับกลายเป็นการหันปืนใหญ่ไปที่ผู้นำตัวเอง มีคอมเมนต์จริงๆใน Reddit ที่ระบุว่า รัฐบาลกัมพูชาป้อนแต่ข่าวเฟกให้ทุกคน และไม่มีใครเชื่ออีกแล้ว หรือแม้แต่ใน Facebook ของฮุนเซนเองก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ตัดพ้อว่า น่าสงสารคนกัมพูชาประเทศยังไม่พัฒนาแต่ผู้นำก็ยังคงชักจูงให้ประชาชนมองโลกต่างออกไป นี่คือเสียงจริงๆของคนที่เริ่มทนไม่ไหวพวกเขาถูกกักไว้ในความคิดชาตินิยมที่ล้าสมัย ในขณะที่ท้องยังคงหิวโหย สามจุดสาม ตะปูตัวสุดท้าย วิกฤตเศรษฐกิจจากไทยโมเดลเนปาลที่รัฐบาลกลัวที่สุด และสิ่งที่มาเป็นตะปูตัวสุดท้ายที่ตอกฝาโลงก็คือวิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดจากการตัดสินใจของประเทศไทยครับพี่น้อง ไทยเราคือเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจของกัมพูชาการค้าชายแดนมีมูลค่ามหาศาลและเมื่อไทยปิดด่าน เช่นด่านอรัญญประเทศ เพียงไม่กี่แห่งการค้าดิ่งเหวเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ธุรกิจเจ๊งระนาวแรงงานกัมพูชาเกือบหนึ่งล้านคนต้องตกงานกลับบ้าน ความเดือดร้อนแสนสาหัสนี้แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่จะเปลี่ยนความไม่พอใจทางการเมืองเฉยๆให้กลายเป็นการอดอยากปากแห้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับทุกระบอบการปกครอง วิกฤตเศรษฐกิจที่ไทยสร้างขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจนี้ กำลังเร่งให้เกิดเนปาลโมเดลในกัมพูชา เนปาลโมเดลคือการที่คนรุ่นใหม่หรือ Gen Z ที่โกรธแค้นรัฐบาลคอร์รัปชันนัดกันผ่านโซเชียลมีเดียออกมาประท้วงจนสามารถโค่นล้มรัฐบาลที่ครองอำนาจมานานได้สำเร็จ รัฐบาลฮุนกลัวโมเดลนี้จนตัวสั่นครับ หลักฐานคือการที่พวกเขาเพิ่งสั่งจับกุมนักกิจกรรมเยาวชนเกือบหนึ่งร้อยคนแต่การกระทำแบบนี้ยิ่งราดน้ำมันเข้ากองไฟ สรุป ตระกูลฮุนจนมุมของจริง สรุปสถานการณ์ของตระกูลฮุนตอนนี้ คือจนมุมของจริงครับพี่น้อง พวกเขาติดกับดักที่ไม่มีทางออกเลย ความพ่ายแพ้ต่อไทย หาเรื่องทะเลาะกับไทยจนตัวถูกแฉบนเวทีโลกสื่อใหญ่อย่างเดอะไดพีแอลโอมัตราหน้าว่าเป็นผู้นำที่ล้มเหลว อเมริกาเช็คบิล มหาอำนาจตะวันตกหมดความอดทนองค์กรสิทธิรุมถล่มคลังสมองก็ร่างแผนคว่ำบาตรรอไว้แล้ว จีนแทงข้างหลัง พี่ใหญ่ที่ไว้ใจหันไปจับมือกับตระกูลเตี่ย เตรียมเปลี่ยนตัวผู้เล่นและยึดทรัพย์สินสำคัญของประเทศ คนในก้อนเน่า ชนชั้นนำซื้อพาสปอร์ตเตรียมหนีตายในขณะที่ประชาชนก็ตาสว่างหันมาด่าผู้นำตัวเองในโซเชียล เชื้อเพลิงปฏิวัติ การปิดด่านของไทยสร้างวิกฤตเศรษฐกิจอย่างรุนแรง จนกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีให้เกิดการลุกฮือตามเนปาลโมเดลที่พวกเขากลัวที่สุด ตระกูลฮุนโกหกและสร้างเรื่องจนตัวเองกลายเป็นภัยต่อทั้งภูมิภาค และตอนนี้ มหาอำนาจก็พร้อมแล้วที่จะยื่นใบเสร็จเก็บเงิน ต้องขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามรับฟังการวิเคราะห์เจาะลึกในวันนี้ครับ หากท่านชื่นชอบเนื้อหาเข้มข้นแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ